สวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็จะมา แนะนำสอนทำ วิธีการผัดข้าวผัดนะครับ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่นิยมทำแล้วก็ทานกันนะครับมาดูกันนะครับวิดีโอนี้ว่ามีขั้นตอนการทำยังไงบ้างนะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็ ตั้งกระทะนะครับ ให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมัน พืชนะครับ ประมาณ30 กรัมนะครับ 1-2 ช้อนโต๊ะนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ ไข่ไก่นะครับ เบอร์2นะครับ1ฟอง หลังจากนั้นก็ใส่กุ้งนะครับ กุ้งก็ ใช้ปริมาณ80 กรัมนะครับ อยู่ประมาณ 3-5 ตัวแล้วแต่ขนาดนะครับ แล้วก็เป็นข้าว ผมใช้ปริมาณ150 กรัมนะครับ ข้าวก็เป็นข้าวหอมมะลิเก่านะครับหุงแล้วก็ค้างคืนไว้ จะทำให้ ข้าว ผัดได้สวยนะครับแล้วก็เรียงเม็ด อันนี้ก็เป็นซีรีส์ข้าวผัดนะครับผมทำไว้เผื่อ เพื่อนๆทำไว้ทานตอนช่วงกักตัวหรือว่าสามารถทำขาย Delivery ออนไลน์ได้นะครับ ใส่แครอทนะครับ ตามลงไปแครอทประมาณ10 กรัมนะครับ หอมใหญ่ประมาณ20 กรัมนะครับ ก็ค่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ใส่เกลือตามลงไปนะครับ เกลือประมาณเศษ1/4ช้อนชานะครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับประมาณ1ช้อนชานะครับหรือ5 กรัมนะครับ ซอสปรุงรส1ช้อนชานะครับหรือประมาณ5 กรัมนะครับ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะครับ ผมทำให้ดูช้าๆนะครับเพราะว่า จะได้เห็นชัดๆแล้วก็ใช้กระทะเป็นกระทะเทฟลอนนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ก็น่าจะมีทุกบ้าน ผัดไม่ยากมากขั้นตอนในการทำนะครับ รายละเอียดแล้วก็ส่วนผสมเนี่ยผมจะใส่ไว้ใน ช่องคำบรรยายเพิ่มเติมให้นะครับ ทั้งสูตรแล้วก็วิธีทำ ผัดให้เข้ากันดีนะครับ ใส่ผงปรุงรส เพิ่มลงไปประมาณเศษ1/4ช้อนชานะครับ แล้วก็พริกไทยประมาณเศษ1/4ช้อนชานะครับ ต้นหอมซอยนะครับประมาณ 5 กรัม ก็ผัดให้เข้ากันนะครับ ถ้าร้านเพื่อนๆเป็นกระทะเหล็กก็จะผัดได้เร็วนะครับ สะดวก ยิ่งขึ้นนะครับ ก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ให้เข้ากันให้ข้าวเต้นให้ ค่อนข้างหอมนะครับ ก็จะเรียบร้อยแล้ว ข้าวๆเราก็จะได้ข้าวผัดประมาณนี้ที่หอมอร่อยนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมทำเป็นใส่กล่องไว้สำหรับเผื่อเพื่อนๆทำขายเป็นฟู้ดเดลิเวอรี่ได้นะครับ สามารถทำขายทำทานได้นะครับ ทุกวิดีโอที่ทำเนี่ยผมจะคิดต้นทุนอาหารไว้ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีวิดีโอทยอยเกี่ยวกับซีรีส์ข้าวผัดออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง ChefsDan ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ